สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ Kruchok Channel วันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ คำทำนายสงครามโลกครั้งที่สาม ของหลวงปู่ชอบฐานสโมท่านผู้ฟังครับ หลวงปู่ชอบฐานสโมวัดป่าสัมมานุสรณ์ บ้านโคกมนตำบลผาน้อย อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย ท่านเป็นศิษย์ท่านพระอาจารย์มั่นโปรดปรานมากที่สุดและเป็นพระอริยสงฆ์ หลวงปู่ชอบฐานสโมท่านได้ทำนายว่า ต่อไปจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สาม ซึ่งท่านไม่ได้เห็นเพราะมรณภาพก่อน โดยท่านได้กล่าวว่าเมื่อแขกรวมตัวกันนั้นคือสัญญาณ แม้แต่ แมนฮัตตันก็จมน้ำ จะเกิดสงครามใหญ่ยิ่งกว่าครั้งที่หนึ่ง และครั้งที่สองรวมกัน คือสงครามโลกครั้งที่สาม ซึ่งมีปรมาณูหลายลูก ฝรั่งแขกรัสเซียจีนต่างก็มีปรมาณู ซึ่งจะมีสัญญาณคือเมื่อแขกรวมตัวกันต่อสู้กับอเมริกา และอังกฤษนั้นจะเป็นจุดเริ่มต้น เพราะโลกทุกวันนี้แยกฝ่ายพวกหนึ่งไปกับอเมริกา พวกหนึ่งไปกับรัสเซียจีนแขกก็จะไปรวมกับรัสเซียจีน เปรียบเสมือนหมาจิ้งจอกซึ่งรุมกัดพญาเสือพญาราชสีห์ราชสีห์ก็จะต่อสู้ไม่ได้ ใครมีปรมาณูต่างก็จะงัดเข้าใส่กัน จะรบกันแปดเดือนแล้วก็ พาพาราศูนย์ จะเอากันหนักในช่วงแปดเดือนนี้ จะมีผลกระทบยาวนานไปอีกสี่ปี หลังจากปรมาณูลงแล้วแกนโลกก็จะเอียง น้ำมันจะเอียง แล้วมาฝั่งอ่าวไทยท่านใช้คำว่าทองคำดำ ทองคำดำซึ่งคาดว่าใช้แทนคำว่าน้ำมันไทยเราจะมีทุกอย่าง ถ้ามีที่ก็ให้ซื้อที่ มีนาก็ให้ซื้อนา ต่อไปไทยลาวเขมรเวียดนามพม่า ห้าประเทศนี้จะปลูกข้าวเลี้ยงคนทั้งโลกน้ำก็จะกินยากข้าวก็กินยากเพราะมันถูกปิดไปหมด ห้าประเทศดังกล่าวนิวเคลียร์จะไม่ลง ลมจะเปลี่ยนทิศพวกฝรั่งเศสอังกฤษจะกลายเป็นคนจน แม้แต่อิรักเองก็จะจนเพราะมีสงคราม ลมจะเปลี่ยนทิศพวกฝรั่งอังกฤษจะกลายเป็นคนจน แม้แต่อิรักเองก็จนเพราะมีสงคราม ข้าวเม็ดหนึ่งสำหรับคนอาหรับ จะมีค่าดั่งทองคำเลยทีเดียว ก่อนหน้านี้ท่านเคยทำนายว่า ตึกเวอร์เทรดจะถล่มให้แก่คนไทยในนครนิวยอร์กฟัง แล้วเกิดเหตุ เก้าหนึ่งหนึ่ง ดังที่ทราบกัน แล้วเหตุการณ์สิ่งที่ยังมาไม่ถึงคิดแบบนี้ไม่ประมาท เตรียมตัวเสบียงอาหารน้ำดื่ม เตรียมจิตเตรียมใจให้มีสติ ฟังสะสมความรู้ คำทำนายเพื่อความรอบรู้ สงครามใหญ่ใช้นิวเคลียร์มาก่อน โรคสารเคมีภาพรังสี ถึงเวลานั้นต้องป้องกัน เช่นเดียวกัน มีผู้ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับคำทำนายเช่นเดียวกันว่า อย่าได้ประมาทจงเตรียมเสบียงอาหารน้ำดื่ม จิตใจให้มีสติ สะสมความรู้คำทำนายเพื่อความรอบรู้ ไม่ใช่ให้แตกตื่น สงครามใหญ่ใช้นิวเคลียร์มาก่อน โรคสารเคมีกัมมันตภาพรังสี ถึงเวลานั้นต้องป้องกันโดยจะต้องใส่เสื้อคลุมและมีถังออกซิเจนติดตัวไปด้วย จึงจะไม่ติดโรคหาหลงโลกและภัยธรรมชาติ สึนามิใหญ่ควรมองหาทางเลือกที่หมายสองไว้บ้างเก็บตัวจำศีลภาวนาสำหรับท่านที่ไม่มีที่ดินถ้ายังมีรถใช้รถเป็นบ้านจอดในที่ปลอดภัยจากการโดนปล้นรถไป ไม่มีรถวันนั้นมาถึงก็ให้แบกเป้แบกไปแทน หรือกระเป๋าแบบเดินทางไปเที่ยวในป่าก็ได้ สร้างที่พักสองและที่อยู่เล็กๆ หรือจะย้ายไปด้วยได้สะดวกได้ดีกว่าการเต็นท์ตั้งแคมป์พักแรม เพราะแข็งแรงทนทาน ไม่ต้องเก็บของใช้ทุกวันจัดวางของสะดวกดีใช้ได้เลย วางแผนสองไว้หมายตาพักที่สองด้วยความบอกจุดหมาย และให้คนในครอบครัวทราบจะได้ไปพบกันที่ไหน สะสมคำทำนายทุกท่านเมตตาบอกไว้ สงครามใหญ่ในนิวเคลียร์อาจจะมาก่อนภัยธรรมชาติใหญ่สึนามิใหญ่ ที่จริงสงครามนี่เป็นภัยใหญ่ แต่สำหรับคนไทยและตัวเราถือว่าภัยสึนามิใหญ่สุด เพราะต้องจากบ้านไปก่อน ของก็ไม่ได้ใช้อาจจะพังเสียหายไปกับน้ำทะเล และต้องไปสร้างกันใหม่ ของจะใช้สะดวกแบบปัจจุบัน ก็ไม่มีให้มองในแง่ดีได้ ได้ใช้ใหม่ให้เริ่มต้นกันใหม่ เป้าหมายเพื่อสะสมความรู้ หรือคำเตือนภัยต่างๆไว้ด้วยการเตรียมสิ่งของเครื่องใช้ จะได้รวมอยู่ในที่เดียวกัน จะได้หาข้อมูลง่ายๆ เมื่อลืมจะได้เข้ามาฟัง มาดูในที่เดียวกัน มีสิ่งใดดีมีประโยชน์ ก็จะสะสมไว้มาเล่าเป็นนิทานก็ได้ เพราะนิทานนี่เป็นเรื่องเล่าต่อๆกันมา มีโอกาสเล่าผิดได้ไม่เป็นไร แต่เล่าสู่ลูกหลานฟังเป็นนิทานเท่านั้น ทานศีลภาวนา หัวใจพระพุทธศาสนา ศีลสมาธิปัญญา รักษาศีลห้าได้ มีเมตตา มีมโนสำนึก มีจริยา มีสัจจะ มีปัญญา บอกได้แล้วยังไงว่าใครถือสัจจะ ก็คือต้องถือศีลห้าให้ได้แล้วจะรวย สำหรับภัยสึนามิใหญ่สุดหนีอย่างเดียวที่พ้นจากคลื่น หนึ่งถึงสอง เดือนและสงครามใหญ่และหาลงโลก เขาบอกว่าแบ่งเป็นสามหัวข้อใหญ่ ถ้ามีโอกาสจะช่วยกันมาอธิบายความให้มากๆ เพื่อความรู้เพื่อลูกหลานได้รับทราบไว้ก่อน นั่นก็คือหนึ่ง ภัยสามอย่างที่จะต้องเจอ หนึ่ง ภัยสึนามิใหญ่สุด แนวทางหนีไปที่ปลอดภัย เช่นไปที่ไหนบ้าง ไปอยู่บนเขาหรือที่สูงระดับน้ำทะเลเท่าไหร่ จึงจะพ้นภัยน้ำทะเลนั้น เดาความสูงแรง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หรือ สามร้อยห้าสิบเจ็ด เมตร การน้ำท่วมขังจากระดับทะเลประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ เมตร ก็น่าจะอยู่ได้ ถ้าอยู่บนตึกที่มีความสูง แข็งแรงทนทาน ปะทะของน้ำทะเลปะทะแล้วไม่พังก็ได้ แต่ต้องอยู่ให้สูงสัก ยี่สิบ เมตรขึ้นไป เตรียมน้ำและอาหารพลังแสงอาทิตย์ ไว้ผลิตไฟฟ้าไว้สักสามเดือน สอง สงครามใหญ่ หาที่ปักหลักเพาะปลูก มีอาหารการกินเตรียมไว้ สาม การเตรียมการ ในเรื่องข้างบนนี่เพื่อขยายความให้มากแยกปัญหาแต่ละเรื่อง อ่าไม่เหมือนกับการเตรียมการทุกอย่างจะไม่เหมือนกันทีเดียว เช่นเตรียมตัวเตรียมจิตเตรียมใจปฏิบัติธรรม เช่นว่า การปฏิบัติธรรมสร้างทานศีลภาวนาให้พร้อมฟังธรรมะให้มากๆ เรื่องเดียวกัน เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคุณไพศาลพืชมงคล ได้ ทำนายเกี่ยวกับยุคศิวิไลจะบังเกิดในสยาม ศรีวิไลนี่จะบังเกิดในสยามประเทศสยามมาจากคำว่า เสียมหรือพั่วที่ชาวสยามใช้ในการทำไร่ทำนา แล้วก็ เราเดาต่อเลยสงสัยย้อนยุคไปทำโบราณอยู่กับแบบโบราณลำบากหรือเปล่า มหาชนนี่พาไปคำว่ามหาชนหมายถึงคนทั้งหลายจะพากันหนีจากสิ่งเลวร้าย เช่นพายุคลื่นสึนามิแผ่นดินไหว ทั้งหมดที่เป็นการคาดเดา ข้าพเจ้าอาจจะไม่จริงก็เป็นได้ แค่เป็นผู้รวบรวมมาให้ฟัง ลืมสำหรับเราเท่านั้น เรียกว่ากันลืมหนึ่ง ดูราคาน้ำมันขึ้น พุ่งพรวดเพื่อการสงคราม ราคาทองก็เช่นกันถ้าราคาทองพุ่งแปลว่า อาจจะเกิดสงคราม สองสงครามอิหร่านกับอิสราเอลต่างใช้อาวุธนิวเคลียร์ถล่มชัยกันอิรักยิงก่อนด้วยการไปซ่อนที่ชายแดนประเทศอื่น สาม สงครามปากีสถานยิงใส่อินเดียก่อนด้วยนิวเคลียร์ สี่ อเมริกาสนับสนุนเกาหลีใต้เกาหลีเหนือจีนสนับสนุนเผชิญหน้าโดยนิวเคลียร์จีนยิงอเมริกาก่อน ห้า เหลือคนทั่วโลกประมาณแปดร้อยล้านคน หก สงครามประมาณเจ็ดปีบางท่านบอกเก้าปีอาจจะเกิดขึ้นในปีกุล อาจจะจบที่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ปีกุลหรือคศสองพันสามสิบเอ็ด จะมีผู้มีบุญออกมาช่วยโลก สาม พระทั้งหลายจะถูกยึดเงินหลังจากสามปีครึ่ง เกิดสงครามโลก แปด ดูฝนฟ้าเจ็ด ตกเจ็ดวันเจ็ดคืนฟ้าเมื่อเจ็ดวัน ระดับไฟจะดับไปทางถนนสามศูนย์สี่ เลี้ยวซ้ายไปสามหนึ่งเก้าหรือไปทางสายกบินบุรีขึ้นเขาใหญ่ ไปที่อุทยานทับลานก็น่าจะอยู่ได้ เป็นทางที่ไปทางภูเขาที่ใกล้ที่สุด เก้า ระวังพฤหัส สามสิบเอ็ดธันวาคมพศสองพันห้าร้อยจุดจุดจุดอะไรระวังช่วงกลางคืน อาจจะถึงสิบเอ็ดลิตรตอนนั้น อาจจะมีการชุมนุมประท้วงอยู่ใต้ บางพื้นที่อาจจะมีน้ำท่วมไวก็ให้สังเกตเตรียมหนีออกจากที่ดีไว้ก่อน สิบ พศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหกปีฉลูคศ สองพันยี่สิบสามเป็นต้นไป วงจรของโลกเปลี่ยนเล็กน้อยอาจจะเกิดการใช้นิวเคลียร์ ยู เอส เอ แล้วหรือเปล่าหรือน้ำแข็งขั้วโลกละลายไปมาก น้ำจากอันดามันอาจจะเติมเต็มอ่าวไทยอาจจะมีคลื่นยักษ์แต่ระดับน้ำวิ่งเข้ามาถึงนครสวรรค์ เรียกว่าตีนเขาใหญ่ความสูง น้ำสูงอาจจะ สิบแปดถึงยี่สิบ เมตรเท่ากับตึกเจ็ดชั้น สิบเอ็ด คศสองพันยี่สิบแปด เกิดแรงงานใหม่ โลกเริ่มเอาชนะปัญญาความอดอยาก ข้อที่สิบสอง คศสองพันสามสิบสาม น้ำแข็งทั่วโลกละลายระดับน้ำทะเลสูงขึ้น สิบสาม สงครามนิวเคลียร์น่าจะเกิดปี สองพันห้าร้อย เป็นต้นไปมีระยะเวลาอยู่ประมาณ เก้า ปีจะไม่ลดเวลาลงน่าจะมีคนเหลือประมาณประเทศละ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ